หลังจากนั่งคิดมาหลายวันนะครับ ลุงแมวก็เริ่มดูรายละเอียดของตัว rog Ally เปรียบเทียบกับ Steam Deck นะ ก็เกิดคำถามเหมือนกันนะว่า โอ้โห ตอนนี้นะ ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้จะมีใครซื้อ Steam Deck อยู่หรือเปล่านะครับผม จะรู้สึกว่า rog Ally เนี่ยดูเหมือนจะมาแรงใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างกันอย่างเป็นรูปธรรมจับต้องได้นะครับ หรือว่าให้ความรู้สึกที่รู้สึกว่า เอ้ย มันต่างกับ Steam Deck มากๆนะครับลุงแมวลองไปขุดดูเนาะ อย่างแรกในเชิงกราฟิกก่อนนะครับผมตัว Steam Deck เนี่ยเขาให้ไว้ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก teraflops นะ ซึ่งก็จะพอๆกับตัว PlayStation สี่ นะครับผม ในขณะที่ตัว rog Ally แซ วัน เนี่ยนะ ตัวเล็กเนี่ยนะครับ ตัว ชิปตัวต่ำเนี่ยนะอยู่ที่ สองจุดแปด teraflops นะครับผมก็ไม่ถึง สอง เท่าอะถ้าเอา Steam Deck คูณเนาะ หนึ่งจุดหก คูณ สอง คือ สามจุดสอง teraflops ถูกป่ะ ตัว Ally เนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปด teraflops ก็เกือบเกือบ สอง เท่าแล้วกันไปเยอะอยู่นะ ก็แรงกว่า PlayStation สี่ แน่ๆนะครับ แต่ว่าไม่ถึง PlayStation สี่ Pro นะ ในขณะที่ถ้าเกิดเราดูตัว ตัวบนนะครับผม สเปคเนี่ยนะครับอยู่ที่ แปดจุดหก teraflops นะ ซึ่ง แปดจุดหก teraflops เมื่อกี้ลุงแมวลองกดเครื่องคิดเลขดูเนี่ย มากกว่าตัว Steam Deck ไปถึง ห้าจุดสามเจ็ดห้า เท่านะโห ห้าจุดสามเจ็ดห้า เท่าเลยนะครับ ถือว่าแรงมากนะ แรงมากนะครับผม แล้วก็ตัวหน้าจอนะ ต้องไม่ลืมว่าตัว Steam Deck เนี่ย ถึงเป็น เจ็ด นิ้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว rog Ally อ่ะ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ ภาพก็จะนิ่งกว่าชัดกว่านะครับ แล้วก็เหมือนที่ลุงแมวเคยบ่นนะว่า Steam Deck เนี่ย จอมันอาจจะไม่ได้สวยงามมากนะ เจอแบบนี้เข้าไปนี่ก็โหดเหมือนกันนะ อาจจะเรียกได้ว่า สอง เรื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้รับประสบการณ์ที่น่าจะรู้สึกได้เต็มๆเหมือนกันนะครับ อย่างที่สามนะก็คือ Windows นะครับ กับตัว ของ Steam Deck เนี่ย ของ Steam Deck เนี่ยก็หลักๆก็คือใช้ตัว SteamOS นะ ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าก็เขาจะขายตัว Steam เป็นหลักนะครับ เราสามารถเอามาลง Windows เองได้นะ แต่ว่าก็สำหรับลุงแมวลุงแมวว่ามันยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าตัว rog Ally เนี่ย base เป็น Windows เลยนะ Windows สิบเอ็ด นะครับ ได้ Windows License มาด้วยเลยนะครับ เขาคงไม่ไม่มีเครื่องเปล่าๆมาให้เฉยๆเนาะอ่าเพราะฉะนั้นก็จะได้ Windows มาด้วยนะครับ ราคานี้นะ แล้วก็พอได้ Windows ปุ๊บเนาะก็สามารถลงตัว Steam ก็ได้นะครับ ลง อี เอ Play ก็ได้ ลง Ubisoft ลงอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็คือ Windows อ่ะ มันคือ Windows Tablet ตัวหนึ่งนะครับ ที่มีตัวจอยมาด้วยนะ อันนี้ลุงแมวคิดว่าก็เป็นข้อได้เปรียบมากนะครับของ rog Ally นะ ในขณะที่ตัวน้ำหนักนะลุงแมวว่าต่างกันไม่เยอะนะครับ แล้วก็จริงๆเป็น pain point สำคัญสำหรับลุงแมวความแรง ลักษณะของหน้าจอใดๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นมากเมื่อเราเล่นแบบ handheld นะ มันก็ถือแล้วมันก็ไม่ได้หน้าจอใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าดูเคสของตัว Nintendo Switch ก็ได้นะ ก็ถ้าเกิดเกมสนุกนะครับ สเปคไม่ได้สูงมากเราก็ยังเล่นกันอย่างสนุกถ้ามันถือจับสะดวกสบายใช่ไหมนี่นะครับ rog Ally นะอยู่ที่ หกร้อยแปด กรัมนะครับ แล้วก็ในขณะที่ เอ่อ Steam Deck เนี่ยนะที่ หกร้อยหกสิบเก้า กรัมนะครับ ก็ต่างกันแค่ หกสิบเอ็ด กรัม ก็ประมาณครึ่งขีดกว่า ไม่เยอะนะ ไม่เยอะ พูดง่ายก็คือว่าทั้ง rog Ally แล้วก็ Steam Deck เนี่ยยังเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาที่อาจจะเรียกว่ามีขนาดใหญ่นะ แล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ อ่า ในขณะที่ตัว Switch OLED นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สอง กิโลนะ สี่ร้อยยี่สิบ กรัม ก็ ต่างกันไปเยอะเหมือนกันนะ กับตัวทั้ง Steam Deck ต่างกันประมาณ สองร้อย กรัมนะครับ ประมาณ สอง ขีด ซึ่งเมื่อคืนลองนั่งเล่นที่บนที่นอนน่ะ เล่น Zelda นะ ก็ยังรู้สึกว่ามันหนักนะ เมื่อยเลยนะ ไม่ได้เล่นนานนะครับ ยกขึ้นมาเอียงเล่นเนี่ย ก็รู้สึกว่าโอ้ มันก็หนักเหมือนกันนะ สเปคก็เรื่องนึงเนาะ แต่ว่าประสบการณ์การเล่นน้ำหนักแบบพกพาเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ลุงมาคิดว่า อ่ะ อันนี้อาจจะไม่ได้ต่างกันมาก แต่แน่นอน rog Ally ก็ยังได้เปรียบนะ เพราะเขาเบากว่านะครับ ถึงแม้จะเบากว่า เอ่อ หกสิบ กว่ากรัมเท่านั้นเองนะ ก็ถือว่าเบากว่า เรื่องแบตเตอรี่นะครับ มันมีแบบ Silent Mode นะ ที่เอาไว้ดู Netflix นะ ดูเว็บ ดูอะไรเงี้ย ซึ่งก็ใช้เป็นแท็บเล็ตนั่นแหละ แต่มันจะกลายเป็นแท็บเล็ตที่มีขนาด <laughs> แล้วก็น้ำหนักพอสมควรนะ ดูหมายว่าเราคงไม่ค่อยได้ใช้กันมากเท่าไหร่นะครับ คำถามคือจริงๆแล้วเนี่ย แบตเตอรี่อ่ะจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะ ต่อให้จอแรงเนาะ สเปคแรงขนาดนี้ ผู้ชมมาคอมเมนต์บอกว่า Turbo Mode เนี่ยได้ประมาณแค่ ห้าสิบ กว่านาทีเท่านั้นเองนะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราจะจัดเต็มสเปคแบบนี้เราก็ต้องเสียบปลั๊กใช่ไหม แล้วก็เล่น คือลุงแมวเองเนี่ยก็เล่นที่บ้านเป็นหลักนะครับ ไม่เคยคิดว่าจะเอา Steam Deck ไปพกพาอะไรเป็นส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ก็เล่นที่บ้านเนอะ แต่เล่นที่บ้านในความหมายนี้ส่วนใหญ่ก็ยังไม่เสียบปลั๊กเล่นนะ ก็คือเล่นเนาะ แล้วก็โอเคพอเล่นได้สักประมาณ สองสาม ชั่วโมงใช่ไหม แล้วค่อยไปชาร์จอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันถึงขนาดว่าจะต้องชาร์จไปเล่นไปด้วยเนี่ยนะ เพราะว่าแบตเตอรี่มันน้อยมาก ห้าสิบห้า นาทีเนี่ย อันนี้ก็อาจจะเกินไปหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสในการที่เราจะได้ใช้โหมดแบบเทอร์โบสุดขีดเสพกราฟิกเนี่ย มันจะเป็นไปได้มากแค่ไหนนะ หรือว่าเราจะต้องยอมพก power bank เอ่อ วัตต์สูงๆไปด้วย ซึ่ง มันคงไม่ใช่ทางที่ มันคงไม่ใช่ทางออกนะ มันคงไม่ใช่วิธีการใช้งานที่เราน่าจะใช้กันนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาที่เรื่องเดิมก็คือการออกแบบเนาะ สเปคแรงก็เรื่องนึงใช่ไหม แต่ว่าจะ balance ตัวสเปคนะครับ กับตัวการใช้งานจริงๆยังไงนะ ที่แบบว่ากราฟิกอาจจะปรับได้ไม่แรงสุดใช่ป่ะ แต่ว่าได้แบตเตอรี่สัก สองสาม ชั่วโมง สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นมันจะทำได้ไหมเนาะ ซึ่งอันนี้ต้องลองใช้นะครับ ต้องลองใช้จริงๆว่ามันมัน work หรือเปล่า อาการนี้เคยเกิดขึ้นกับลุงแมวสมัยตัว Nintendo Switch เอ่อ เครื่องแรกนะครับ กล่องขาวใช่ไหม กล่องขาวเนอะ เครื่องรุ่นเก่าเลยอะ แบตเตอรี่ตอนนั้นจำลุงแมวจำได้ว่าอยู่ที่ประมาณแค่ สอง ชั่วโมงเองนะ แล้วบางทีเอ่อเราจะเดินทางเนาะ แล้วเราเอาไปด้วยอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มแบกนะ มันบางทีมันก็ไม่ถึงด้วย <laughs> ใช้ไปเรื่อยๆเนาะ อืม พอเครื่องรุ่นใหม่ออกมามันได้ สองถึงแปด ชั่วโมง โอ้โห อันนี้แบบเปลี่ยนรีบเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่า แบตเตอรี่มันต่างกันมากนะ อืม อันนี้ อันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกัน สำคัญด้วยนะ สำคัญ คือมันอาจจะกลายเป็นว่าไอ้สเปคแรงๆที่เราซื้อมา แบบโอ้โห วิ่งได้มากกว่าตัว Steam Deck เอ่อห้าเท่าอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่มีโอกาสได้ใช้เลย เพราะว่าแบตเตอรี่มันใช้ไม่ได้ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องลองดูในระยะยาวเนาะ ส่วน price point นะเรื่องนี้น่าคิดนะครับ เรื่องนี้น่าคิดยังยังไม่ฟันธงแล้วกัน เพราะว่ายังไม่ค่อยแน่ใจนะ แต่ว่าถ้าคุณจะเอาถูกสุดนะ แล้วก็เป็น พี ซี พกพา ณ จุดนี้ถ้าเทียบกันนะครับ ตัว Steam Deck เนี่ยอยู่ที่ หมื่นสี่พัน อันนี้คือถ้าเกิด หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน แถวนี้ถ้าเกิดซื้อได้ช่วง ลดราคานะ ก็ถือว่าราคาดีอยู่นะครับ เพราะว่าตัว rog Ally เนี่ย อันนี้คือราคาเมืองนอกเนาะ เรายังไม่รู้ราคาจริงในเมืองไทยว่ามันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ มันอยู่ที่ประมาณถ้าหกร้อยเหรียญนะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ไม่น่าหมื่นหมื่นแปดหมื่นเก้าน่าจะไม่น่าจะสองหมื่นประมาณแถวนี้เนาะสองหมื่นนิดๆอย่างเงี้ยมันก็จะต่างกันประมาณ หกพัน ห้าถึงหกพัน บาทนะ เอ่อแต่ก็น่าคิดเหมือนกันเพราะว่าโอ้โหสเปคอะไรก็ต่างกันเยอะใช่ไหมอืมอืมก็ หกพัน บาทนี่ก็เยอะนะ แต่ก็ก็น่าคิดอะว่ามันคุ้มหรือเปล่า เพราะว่าถ้าด้วยสเปคของ rog Ally อะลุงแมวมองว่ามันไปสู่อนาคตนะ ซื้อตอนนี้เราเล่นได้ยาวๆนะครับ ก่อนหน้านี้สักประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วเนี่ย ก็เริ่มมีการพูดแล้วนะว่าเฮ้ยสเปคของ Steam Deck เนี่ยมันเริ่มชนเกมบางเกมที่จะรันได้ยากแล้วหรือยัง คือสเปคมันมันออกมาปีกว่าแล้วใช่ไหม แล้วสเปคของมันเนี่ยอาจจะแรงไม่พอที่จะรองรับแบบเกมต่อๆไปแล้วนะ อาจจะชนแล้วนะครับ แต่ว่า rog Ally ถ้าซื้อเอ่อออกมิถุนาหรือซื้อปลายปีเนาะ รอตลาดมันเริ่มนิ่งๆเนี่ย ซื้อตอนนี้มันอาจจะไปได้อีก สองสาม ปี สี่ห้า ปี ก็อาจจะยาวนานกว่า Steam Deck ด้วยสเปคที่มันสูงกว่ามากนะ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกัน เพราะว่า Steam Deck เองอ่ะก็ ราคามันก็ดีนะ แล้วก็มันขึ้นอยู่กับ อันนี้ก็น่าน่าคิดแล้ว มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วแหละว่าคุณมองยังไงเนาะ เพราะว่าอย่างที่ว่าว่าแม้แต่ตัว Nintendo Switch เองอ่ะ ศูนย์จุดสี่ teraflops นะครับ ก็ยืนหยัดยืนยงดูดเงินเรามานานขนาดนี้แล้วเนาะ สเปคคงไม่ใช่ทุกสิ่งนะครับ ไม่มีข้อสรุปอะไรอาจจะดูฟุ้งๆหน่อยนะ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มต้นเนาะ แล้วก็ ยังไม่ได้มีเครื่องอยู่ในมือนะครับ แต่ก็เอามาคุยกันสนุกๆนะครับ เป็นคอนเทนต์วันเลือกตั้งนะ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย เดี๋ยวลุงมาจะลองไปฟังของเมืองนอกนะครับ เขาแจกเครื่องให้ อินฟลูเอนเซอร์เมืองนอกไปลองกันเต็มเลยเนาะ เดี๋ยวจะสรุปมาว่ามันมีความคิดเชิงบวกยังไงบ้าง แล้วก็ความเห็นเชิงลบยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาทำ recap วิดีโอแบ่งปันกันว่าตัว rog Ally เนี่ยน่าซื้อหรือเปล่า แล้วก็ จะมาไหมเมืองไทยนะ อยากให้ศูนย์ไทยเขาเข้ามาขายนะครับ ก็ อยากลองว่ามันจะเป็นยังไงนะ ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่านนะครับ ลุงแมวขอลาไปแล้วนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ